กลัวผีไหม คือมันก็กลัวแต่ว่าไม่ได้กลัวถึงขั้นที่แบบ อะไรแบบนี้ทุกคนเป็นกลัวที่แบบต่างคนต่างอยู่ได้ไหมอ่ะคือเราก็อยู่อย่างนี้ของเราอ่ะแกก็อยู่ตรงนั้นไปดิแกก็หายตัวไปดิก็เราจะนอนตรงนี้อ่ะแกก็อย่าทำตกได้ป่ะ แกก็อย่าเปิดผ้าม่านได้ป่ะแกก็อย่าทำเสียงกึกกักกึกกักได้ป่ะโอ้อย่าทำอะไรแบบนี้ได้ป่ะก็เราจะนอนอ่ะ พรุ่งนี้เราตื่นเช้าอ่ะอะไรแบบนี้ทุกคนคือ หนูสามารถอยู่ได้แต่ต้องไม่เห็นแต่ต้องห้ามทำอะไรเสียงดังเงียบเงียบเงียบเลยนะ อะไรแบบเนี้ยทะเลาะกับใครอ่ะ ผีที่อยู่ในห้องนี้ก็ได้ ดุจัง <laughs> ไม่ได้ดุก็มันชอบทำเสียงดังอ่ะแบบ เดี๋ยวอันนั้นหล่นเดี๋ยวอันนี้กึกกักกึกกักก็ ฮะ ลมเหรอลมอะไรแอร์ฉันอยู่ข้างบนเสียงอะไรอะไรหล่น อะไรเงี้ย อย่าดุดุอย่าดุคุณผีคุณผีคุณจะขอโทษไม่ได้ตั้งใจมันเป็น feeling เข้าใจไหม กลัวเหรอเฟรมช่วยได้เฟรมเหมือนจะขายของตลอดเวลาฉันมีหลวงปู่นี้ฉันมีอันนี้ ขายปะเนี่ย ขายหรือเปล่า